เอาใส่ก็ใส่
มื้อนี้ทำบุญตักบาตร
เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ใส่เลย
บุญเดือนห้าพี่น้อง อยู่ศาลากลางหมู่บ้าน
อันพ่อใหญ่เลี่ยมตัวนั้นคือบ่เปิดดีๆเนี่ยอันที่สองไหมอันที่สองไหม อันที่สอง <laughs> ใส่แล้วใส่แล้วก็ใส่เลย นะครับบอกเป็นยังดอกนะครับ ถวายน้ำหรือยังเราถวาย น้ำหรือยังเรา ถวายวะ เออ เออก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวบ่ยากดอกเรื่องรูปน่ะได้ส่งให้ดอก เอ้ย บ่ยากดอกเรื่องรูปเนี่ย เรื่องกิจกรรม อ่ะใส่บาตรก็ใส่เลยนะครับเดี๋ยวใส่บาตรเสร็จแล้วก็จะให้พระคุณเจ้าเพิ่น ทำพิธีเลยเนาะเพราะว่า อ่ะก็คือ เร่งรัดดัดตอนสักหน่อยหนึ่ง นะครับก็บ่ว่ากันนะครับบ่ว่ากัน พญายสมัยออกมาก่อนเออมาตั้งพี่เฮา เดี๋ยวจะหน่อยพุ่นแหละจังสิได้ทำพิธี อืม ระวังยางส้นกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าอ่ะ มันยังแคบอยู่จังหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจังหน่อย อันสิพาเฮ็ดใหม่ดอกเอาใหญ่ๆกว่านี้ เอาเงินกองทุนโบบานเฮาหลายเติบอยู่นะครับ โอ้ยก็ให้แหน่สร้างศาลาไว้เพื่อลูกหลานดอกบ่ได้เอาไปส่วนตัวดอก บ่มีไผเอาไปได้ดอกก็สร้างไว้เพื่อ อ่าให้ลูกหลานได้เบิ่งได้เห็น นะครับ ตั้งแต่ธนาคารเข้ามาเริ่มมาจากแต่จักสอบเอา มาจนถึงสมัยนี้ นะครับก็ได้สามสี่ยุงด้วยกัน นะครับคณะกรรมการที่เข้มแข็งผู้ใหญ่ ที่เข้มแข็งนะครับก็ให้ซอยกันนะครับรักษา เอาไว้นะครับเพราะว่า บ่มีไผเอาไปได้ดอกนะครับเพื่อลูกหลานของเฮานั่นแหละนะครับในเรื่อง ส่วนรวมนะครับ สถานที่มองนี้นี่ นะครับตั้งแต่ ข่าวความหลังนะครับเฮ็ดผาป่ามานะครับ
คนสวยมาทำบุญด้วย
ตอนนั้น ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทองอ่านนะครับผู้ใหญ่อ่านเป็นผู้ใหญ่ นะครับท่านผู้ใหญ่ ผู้ช่วย นะครับก็มีผู้ช่วยอยู่หลายคนอยู่ นะครับ มองนี่นี่ซื้อจักหมื่นลืมเลย บริจาคนำแล้วก็ซื้อนำสนามฟุตบอลนำนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดี นะครับเพื่อลูกหลานของเฮานะครับ ก็ได้นำเรียนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อาจจะลืมถอดเกิบนี่เด้อ ผู้ใดที่บ่ได้ถอดรองเท้ารองเท้าก็คือเกิบนั่นแหละภาษาบ้านเฮา นะครับ
สิชุลมุนแน่เด้อพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้กำลังใส่บาตร
ก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยัง
ตั้งแต่ แต่น้ำพาน
คณะกรรมการตรวจสอบก็ ซอยตรวจสอบในเรื่องบัญชีในเด้อนะครับเบิ่งดีๆนะครับในเรื่องเพราะว่าเงิน หลายอยู่เลยนะครับแต่ละกองทุน นะครับฝาก